เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปแนะนำวิธีการเล่น The Crew นะครับ ซึ่งเป็น comp ที่เล่นได้ง่ายมากๆครับ และก็เหมาะกับมือใหม่มากๆ แถมยังไต่แรงได้ง่ายจัดๆเลยนั่นเองครับ โดยภายในคลิปนี้นะผมก็จะลงรายละเอียดให้เยอะที่สุดนะครับ เท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองครับ บอกเลยว่าดูคลิปนี้มือใหม่นะไต่แรงได้แบบสบายๆเลยนั่นเองครับ สาเหตุที่ผมบอกว่า comp The Crew เนี่ยเป็น comp ที่เหมาะกับมือใหม่มากๆนะครับ เพราะว่า The Crew เนี่ยมันจะเป็น trait ที่เราเล่นเน้น reroll ครับ ก็คือทำ3ดาวหลาย ๆ ตัวนะครับ ถ้า 3 ดาวหลาย ๆ ตัวปุ๊บผลต่างๆของ The Crew เนี่ยก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ comp ที่เราจะเล่นนะครับก็คือ comp ที่หน้าตาตามนี้นะคือเล่นเป็น 5 The Crew แล้วก็เล่นเป็น Strategy นะครับ comp เราเนี่ยจะไปเก่งจริงๆเลยนะครับ ตอนที่อยู่เลเวล8แล้วได้ Twisted Fate นะครับ ซึ่งเป็น unit เผ่า The Crew ที่ทำให้ comp ของเราเนี่ยเก่งที่สุดไปเลยนั่นเองครับ ตัวที่เหลือเนี่ยที่เราใส่เข้ามาก็จะเป็นจาวานไรท์แล้วก็จันนานะครับ ก็จะได้เป็น4 Strategist แล้วก็ Mentor เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ comp นี้ถือว่าเล่นได้ง่ายจะจัดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าต้นเกมเล่นยังไงนะครับ ในช่วงของต้นเกมเนี่ยนะครับผมแนะนำเลยถ้าเราจะเล่น The Crew นะครับก็คือต้องมีแบบมอไฟออกมาหลาย ๆ ตัวซินเวอร์ออกมาหลาย ๆ ตัวนะครับ หรือไม่ก็มี augment นะครับที่ช่วยทำให้เราเล่น The Crew ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น augment เกี่ยวกับเงิน augment เกี่ยวกับการ roll เนี่ยสามารถทำให้ The Crew เล่นได้ง่ายมาก ๆ เลยนั่นเองครับ โดยต้นเกมนะ เราก็จะเล่นโดยการแพ้ stage แรกไม่ up level เลยนะครับทุกคนและตอน 3-1 เนี่ยให้เพื่อนๆพยายาม roll นะ ให้มอไฟไม่ก็ซินเวอร์3ดาว 1 ตัวปุ๊บเนี่ยมันเล่นได้ง่ายแล้วนะครับ เพราะว่าถ้า 3 ดาวปุ๊บแล้วเนี่ย อย่างที่ผมบอกนะครับ มันไม่เป็นการลด shop ใช่ไหม แล้วก็ยิ่ง roll เนี่ยก็ยิ่งได้เลเวลด้วยนะมันเลยเล่นได้ง่ายมากๆ ถ้าเราได้ 3 ดาวมาเร็วตัวแรกแล้วนั่นเองครับ แต่ถ้า 3-1 มันมีแนวโน้มที่จะยังทำ3ดาวไม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องแบบ roll ให้มันหมดนะ ค่อยๆ slow roll อยู่ตรงนั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าได้ตัวแรกเร็วแล้วเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าเล่นได้ง่ายจะจัดเลยนั่นเองครับ แล้วก็ในช่วงต้นเกมเนี่ยพยายามหาของแท้งนะ มอไฟเนี่ยเป็นตัวแทงที่เก่งมากๆ ชิ้นแรกที่ผมชอบหาเนี่ยก็คือกากอยนะครับ ถ้าได้มาปุ๊บตอน stage 3เนี่ยมอไฟยิ่งถ้า 3 ดาวแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรา win streak stage 3 เอาเลือดของเราเนี่ยกลับคืนมาไม่เจ็บเยอะจนเกินไปครับในช่วงของ stage 3นั่นเอง ในช่วงของกลางเกมนะครับก็คือหลังจากมอไฟกับซินเวอร์เรา 3 ดาวแล้วนะครับ ก็เราขึ้นเลเวลนะครับไปที่เลเวล7แล้วก็ค่อย slow roll อีกครั้งหนึ่งนะทำ chain ทำซิกให้ 3 ดาวนะครับ หลังจากนั้นก็เติมพวกจาวานจันนาไรมาเพื่อเปิด4 Strategist นั่นเองครับ ในระหว่างนี้เนี่ยหาของมอไฟให้ครบก่อนเนาะของแทงแล้วก็หาของ damage นะครับเป็นซิกที่จะเป็นตัวถือของ AP ของ comp เราที่เก่งมากๆนะครับ ส่วนถ้ามีของ AD ก็ใส่ให้ซินเวอร์รอย้ายให้ Twisted Fate นั่นเองครับ ทุกคนในช่วงของกลางเกมก็คือเรา solo level 7นะซิก3เชน3มอไฟ3ซินเวอร์3ปุ๊บ อันเนี้ยถึงเวลานะครับที่เราจะเก็บเงินไปต่อในช่วงของ late game ครับ ในช่วงของ late game นะครับก็คือหลังจากที่เราขึ้นเลเวล8ได้แล้วนะ ถ้าเรามั่นใจว่าเราสามารถ roll หา Twisted Fate ได้เนี่ยจะง่ายมากๆนะ เพราะว่า 5 The Crew เนี่ย Twisted Fate มันเก่งและมัน cap จบในตัวเองแล้ว แต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ตอนเลเวล8นะครับ ต้องเก็บเงินขึ้น 9 ซึ่งพอขึ้น 9 เนี่ยเราจะใส่อะไรเพิ่ม ส่วนตัวเนี่ยผมใส่เป็นบลัมนะครับ เพราะว่าบลัมเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ position อีกฝ่ายเสียนะ แถมยังได้แบชชั่นนะครับคู่กับเชนด้วย ผมเลยแนะนำให้ใส่บัมนะ คือ comp นี้เนี่ย พอ 3 ดาวหลายตัวแล้วมันจะไปเก่งอีกทีหนึ่งเลยตอน Twisted Fate นะครับ cap เป็นจุด win out ของ comp เรานั่นเองครับ ในช่วงของ late game ก็เลยแนะนำเป็นอันนี้ ถ้าบัมไม่ได้ใส่ไซร่าได้ก็ค่อนข้างเก่งนะครับ comp เราถือว่าเก่งมากๆครับ The Crew แล้วก็เล่นได้ง่ายด้วยนะครับ ต่อมานะครับ item เนาะ item เนี่ยนะครับ ตอนนี้patch ปัจจุบันนะครับ ตัวที่ถือของเก่งที่สุดก็คือซิกนะครับ ซิกเนี่ยเราจะใส่เป็นพวก item เร่ง cast นะ ไม่ว่าจะเป็นกุนซู Adaptive แล้วก็โชจินนะ กุนซูดีสุดนะลองลงมาเป็น Adaptive นะครับ ส่วนชิ้นต่อมาเนี่ยที่เขาแนะนำกันนะครับก็คือ Void Staff นั่นเองนะ แต่จากที่ผมไปเล่นมาถามว่าจำเป็นต้องมีไหม ถ้าเรามีตัดคิวพวก spark อื่นๆอ่ะ Void Staff ไม่จำเป็นจะต้องมีก็ได้นะครับ แล้วก็ชิ้นที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นจูไ i เกอร์เฟลลาบาดอนแล้วก็นาชอนะครับ เนี่ยอันนี้เก่งมากนะ เซตนี้ดีที่สุดคือกุนซูนะซิกคือมันปาแบบเบิ้ลๆอ่ะแรงจัดเลยนะครับ ต่อมา carry รองของเรานะครับก็คือ Twisted Fate นั่นเองครับ item เนี่ยก็จะเป็นเร่ง cast เหมือนกันนะ เป็นกุนซู 1 ชิ้นเนาะแล้วก็ 3 ชิ้นนี้เนี่ยลาดวิฟโมเรโล Red Buff เป็น utility ที่ทำให้ TF เนี่ยเก่งนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยพยายามหาพวกเร่ง cast กุนซูโชจิเนี้ยพอใช้ได้ Adaptive ก็ได้อยู่ครับ Twisted Fate จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้ที่ 1 มากยิ่งขึ้นครับ ต่อมาครับตัว key หลักเลยของ comp เราก็คือมอไฟครับ item ที่ผมชอบที่สุดก็คือกากอยครับรองลงมาก็จะเป็น วายเซดไม่ก็วอร์มอกเนาะสองชิ้นนี้เนี่ยอันไหนก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบ วายเซดมากกว่ารองลงมาก็เป็นบอมเบิลนะครับส่วนดีคอเนี่ยผมว่าถ้าเป็น meta AP ค่อยว่ากันแต่จากที่เล่นมาเนี่ยผมว่าผมออกบอมเบิลเก่งกว่านะครับต่อมาครับเชนเชนจะเป็นตัวถือ utility นอกเหนือจากที่แบบเราหา item ให้ซิก Void Staff ไม่ได้ หาโมเดโล Red Buff ให้ Twisted Fate ไม่ได้นะครับ ก็ใส่เป็น Sunfire ให้เชนไปเป็นตัวถือ Utility เนาะแต่ถ้าเราหาครบอะไรหมดแล้วเนี่ยพยายามหา Thief's Glove นะครับให้เชนนะ ตัวของเราเนี่ยจะอึดมากยิ่งขึ้นครับ Chain นี่ก็คือเก่งนะ เก่งอยู่นะครับ ได้ติปโกมนี่คือยืนช่วยมอไฟเป็นปีเลยครับ ต่อมาครับมาต่อกันในส่วนของ Augment แล้วก็ Power Snax นะทุกคน Augment เนี่ยผมจัดมาให้เป็น 3 สี แล้วก็แค่ TS เพียงเท่านั้นนะครับ อันแรกก็คือ Investment Strategy ครับ เป็นลุงนะ อันนี้เนี่ยแชมเปี้ยนของเรานะจะได้เลือดถาวรตามดอกเบี้ยของเรานั่นเองครับ บอกเลยว่าพร้อมเราอะเล่น solo roll ใช่ไหมเราค่อนข้างรวยนะ ก็มันจะทำให้ unit ของเราเนี่ยแทงอึดมากๆนะ โดยเฉพาะมอไฟบอกเลยว่า ถ้าเราฟาร์ม augment นี้มาเนี่ยคือ TS แบบเก่งจัดๆครับมอไฟแบบยืนเป็นปีอะอันต่อมานะครับก็คือ Prismatic Ticket นะครับที่จะทำให้เรา roll 3 ดาวได้เร็วมากยิ่งขึ้น ตามห้องได้ทันครับ ในกรณีที่แบบว่าเรา roll ไม่ค่อยฮิตเนาะและอันต่อมานะครับก็คือ Shimmer Scale นะครับที่จะได้โมกูเมลกับ Gambler Blade นะสองอันนี้เนี่ยเก่งมากๆครับกับการที่เราจะไปเล่นมอไฟใส่โมกูเมลยิ่งถ้ามีกากอยคือรวยมาก แล้วก็ Gambler Blade ใส่ให้ซิกซินเวอร์ TF เนี่ยได้หมดเลยนะสองชิ้นนี้เนี่ยมันจะทำให้เรารวยไปอีก แล้วก็ roll ได้ง่ายไปอีกนั่นเองครับ ต่อมานะครับ TS ของ Go นะครับ ก็จะมี Hefty Roll ครับ ก็คือทีมของเราเนี่ยจะได้เลือด 7 หน่วยเนาะ แล้วตัวก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เมื่อเรา roll เนาะอันนี้ก็คือเหมาะกับ reroll แหละ เก่งจัดนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น augment เกี่ยวกับพวก The Crew เนาะ ไม่ว่าจะเป็น Space Camp นะครับ แล้วก็ Escape Velocity นะอ่ะสองอันนี้คือเก่งมาก หยิบได้เลยนะ เพราะว่าเป็น augment สำหรับ The Crew เนาะ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวก Treasure Hunt Star Ball แล้วก็พวกแชมดุปเนาะที่จะทำให้เราฮิตได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อันนี้ผมค่อนข้าง ถือว่าหยิบได้อยู่นะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็น comp ที่ roll ให้ฮิต3ดาวหลาย ๆ ตัว แล้วมันก็ 3 ดาวไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามีอันนี้มาช่วยเนี่ยก็ถือว่าเราลดทรัพยากรเราได้ทำ3ดาวได้เร็วกว่าปกติหา TF ได้ง่ายมากขึ้น ส่วน TS สีรุ้งนะครับก็จะเป็นพวก Misconnection Pandora Bench แล้วก็ Champ Dupe เนาะอันเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปครับทำ3ดาวให้เร็วมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะ Misconnection เนี่ยส่วนตัวผมก็ชอบเลย เก่งมากนะต้นเกมเนี่ย ได้มาปุ๊บ strong board เลย 2 ดาวหลายตัวปุ๊บ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยขายถ้าเราไม่ใช้นั่นเองเล่นได้ง่ายมากๆนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ power snack ของ comp เรานะครับ ตัวแท้งเราก็คือมอไฟครับที่ดีมากเลยก็คือ stand alone เพราะเรายืนเดี่ยวเนาะรองลงมาก็เป็น resistance Max Vitality Body Chain Unstoppable Spiky Shell เนี่ยก็คือจะหยิบก็ต่อเมื่อเราเจอห้อง AD นะ อันนี้ก็คือได้เกาะบึ้มๆเนาะก็ได้อยู่ครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมหยิบ Stand Alone Resistance ไม่ก็ Unstoppable นะครับ และตัวต่อมานะครับก็คือ Sig นะครับที่จะเป็นตัวใส่ Power Snax เนาะอันนี้เนี่ยสำหรับตัว damage จริงๆ คืออะไรก็ได้นะ จากที่ผมไปเล่นมาจะเป็น Sig หรือ TF ก็ได้ 2 ตัวนี้เนี่ยมันย้ายได้หมดเลยนะ Sig เนี่ย Power Snax มันแทบแบบไม่จำเป็นเลยนะ ทุกคนเออมันเก่งด้วยตัวมันเองอยู่แล้วครับ ผมก็เลยแนะนำเป็นพวก Sky Pincer ถ้าเราไม่มี item พวกเจาะเกาะเจาะต้านเวทเนาะ ถ้าไม่มี Void Staff ครับ ก็อันเดียวเลย แค่นี้เลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ ที่เหลือเนี่ยหยิบเป็นพวก Magic Specialist ก็เก่ง นะครับหรือจะรอไปหยิบของ TF ก็ได้นะครับขอแค่มอไฟเราได้อันดีๆอ่ะ Power Snax แค่นี้ comp เรามันเก่งด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว แต่ต้องได้ TF มาในช่วงของ late game นั่นเองครับ โอเคครับ ซึ่งผมก็ได้มีในส่วนของคลิปการเล่นให้ดูด้วยนะครับ บอกเลยว่าเป็น gameplay ที่ผมคิดว่าเป็น The Crew ที่เก่งที่สุดแล้วนะครับ จากที่ผมไปเล่นมาทั้งหมดของเซตนี้นะ เพราะว่ามันได้ augment ของ The Crew ทำ3ดาวก็เก่งครบเครื่องที่สุดแล้วนะครับ บอกเลยว่าเป็น The Crew ที่ตีเร็วที่สุดนั่นเองครับ ทุกคนก็ถ้าใครอยากไปดูคลิป gameplay นะ ก็สามารถกดไปดูได้ที่ตัว i มุมบนขวามือนั่นเองครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือคลิปวิธีการเล่น The Crew อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนะครับเพื่อช่วยให้เพื่อนๆไต่แรงค์ได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าใครอยากเห็น comp อะไรที่เป็นวิธีการเล่นแบบนี้อีกนะ ก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนั่นเองครับ และก่อนที่เราจะจากกันไปยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิธีการเล่นแบบนี้อีกนะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับ สวัสดีครับ Richmanshop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับ10ที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวันและกิจกรรมรับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richmanshop